โอกาสนี้โชคดีหนาพระมาโปรด จงเลิกโกรธเลิกหงุดหงิดเลิกอิจฉา เลิกมักง่ายมะรายสิ้นเลิกนินทา เลิกพูดจาลามรวนมิชวนฟัง เลิกซุ่มซ่ามเลิกหยามเหยียดเลิกเกียจค้าน เลิกเป็นพาลอวดโอ่คุยโอหัง เลิกมักง่ายมะลายสิ้นเลิกชิงชัง เหล้าบุหรี่กัญชา อย่าเมากัน การพนันเลิกสิ้นอย่ายินดี เจริญพรสาธุชนคนดีทั้งหลาย ถือว่าพวกเราเป็นผู้ที่โชคดีแล้ว ได้เกิดมาในเมืองไทย เมืองพุทธนะเกิดมาในพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่า กิจโฉมนุสสปฏิราโภ กิจฉังมัจจานะชีวิตัง กิจฉังสัทธัมมะสวนัง กิจโฉพุทธานามุปปาโท การที่จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นเป็นเรื่องที่แสนยาก แล้วแม้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยจะดำรงชีวิตอยู่ จะเลี้ยงชีพ จะทำมาหาอยู่หากินนี่ก็เป็นเรื่องยาก แม้จะได้ยินได้ฟังพระสัทธรรม ของสัตตบุรุษก็ยิ่งเป็นที่เรื่องที่แสนลำบาก แล้วการที่จะมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้สัก